สรุปดราม่าคนลาวไม่พอใจหนุ่มไทย ที่บอกว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ทีนี้คนลาวด้วยกันเองเนี่ยเขาก็วิจารณ์ยับเลยว่ามันเข้าใจยากตรงไหนนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กลายเป็นดราม่าเพราะความเข้าใจผิดเรื่องภาษาแท้ๆ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่งเขาได้โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยนั่งเล่นอยู่บนรถครับที่ด้านหน้าประตูชัย หรือที่ชาวลาวเขาเรียกว่าประตูไซนั่นแหละในนครหลวงเวียงจันทร์ที่ประเทศสปป.ลาว พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย แล้วตามตัวอักษรตามข้อความเนี่ยมันก็ระบุมาตรงตัวอยู่แล้วว่าเวียงจันทร์นี่อยู่ใกล้ๆประเทศไทย เหมือนออกจากบ้านมาแค่ปากซอยประมาณนี้ครับ แต่กลายเป็นว่าชาวลาวหลายๆคนเขารู้สึกดูเดือดกับข้อความนี้มากนะ ไม่รู้ตีความกันไปต่างๆ นานาแบบไหนกันบ้างในลาวเนี่ยแหละ จุดเริ่มต้นก็มาจากเพจเพจหนึ่งครับ ชื่อกลุ่มว่าเที่ยวลาวด้วยตัวเอง ทีนี้พอเขาโพสต์ไปเนี่ยก็มีดราม่าจนมีคอมเมนต์เกือบ 8,000 ความเห็นเลยนะ หนึ่งในความเห็นแรกๆนี่เขาบอกว่าความหมายแนวใดนี่ก็ประมาณว่าหมายความว่าอย่างไร ก็เลยทำให้มีคนลาวด้วยกันเขาก็มาอธิบายว่าหมายความว่าประเทศลาวน่ะใกล้ๆกับไทยไปมาง่ายไง แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นี้ครับ ยังมีคนลาวเข้ามาต่อว่าเจ้าของโพสต์ด้วยเรื่องอื่นๆนะอย่างเช่น แสดงท่าทางไม่เหมาะสมในการถ่ายภาพกับประตูชัย บางคนก็บอกว่ามาเที่ยวแต่ก็ไม่ควรแสดงความเห็น เอาเอ๊ยยังไงเนี่ย มาเที่ยวได้แต่ไม่ควรแสดงความเห็นหรอ แต่บางอันนี่ค่อนข้างหนักเลยนะ ค่อนข้างรุนแรงเลยเขาบอกว่านิสัยคนไทย มีแนวคิดอิจฉาลาวเรามาโดยตลอด ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีคนกดหัวเราะเกือบพันครั้ง หลังจากนั้นก็มีการโต้ตอบกันไปมานะ อย่างคนลาวคนหนึ่งเขาก็พิมพ์โต้ว่า การตีความหมายที่เขาพิมพ์ให้มันชัดเจนน่ะ เขาหมายความว่าเวียงจันทร์ใกล้กันกับไทยนิดเดียว คนไทยไม่ได้อิจฉาเราเด้อ เรานี่แหละที่ต้องอิจฉาเขา ไม่อย่างนั้นก็คงไม่แห่กันไปทำงานกินเงินบาทกับเขาทำไมล่ะถูกไหม คนลาวอีกคนนึงก็บอกว่าเลิกอคติเถอะ คิดแบบนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นมาเหรอ นี่มันยุคไหนแล้ว เอาแต่จะเกลียดชัง ข้าวของที่เจ้ากินเจ้าใช้เนี่ยก็ของคนไทยนะ ควรจะคิดให้มันเยอะๆหน่อย เขามาเที่ยวเนี่ยเจ้าเขาเอาเงินมาให้เรา เราควรจะขอบคุณเขาให้มาก โดยรวมแล้วคนลาวนี่เขาก็พร้อมเพรียงกันมาช่วยปกป้องคนไทยหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่ไปเที่ยวลาว แต่ก็มีบางคนนะก็โจมตีมาเหมือนกันแต่ก็มีคนลาวด้วยกันโจมตีกันเองด้วยแหละ กับอีกแค่ประโยคที่ว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ก็ตีความไปเป็นแนวอคติกันใหญ่ ทีนี้มันก็จะไม่ใช่ดราม่าระหว่างคนไทยกับคนลาวแล้วครับ กลายเป็นว่าคนลาวเขาทะเลาะกันเองมีความเห็นหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเจ้าไม่พอใจนะ จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยแล้วเขียนว่าบางกอกแค่ปากซอยแล้วกัน แล้วคิดว่าคนไทยเขาจะโกรธไหม เขาไม่โกรธนะ เขามาเที่ยวบ้านเรานี่ก็ถือว่าดีที่สุดในโลกแล้ว จะด่าค่อยแบบว่าไม่ได้เรียนสูงเลยก็ได้ ก็จะมีอัตราส่วนที่คนลาวเขาเข้ามาด่าเจ้าของโพสต์นะครับก็ค่อนข้างเยอะหน่อยเยอะกว่าคนลาวทั่วไปที่เข้าใจ แล้วต่อมาก็มีคนลาวคนหนึ่งเขาก็เข้ามาอธิบายว่าเจ้าของโพสต์นะเขาไม่ได้ด่าคนไทยนะ แต่ด่าคนลาวที่ด่าคนไทยต่างหากโดยมีคนลาวมาอธิบายว่าใจเย็นๆทุกคนตั้งใจอ่านเด้อ แล้วก็อธิบายอะไรของเขาไปนะพยายามจะให้คนลาวหลายๆคนเข้าใจแต่กลายเป็นว่า กระแสมันยังไม่หยุดครับก็ยังมีคนลาวหลายๆคนเหมือนจะไม่ทำความเข้าใจนะก็ยังด่าคนไทยอยู่ กลายเป็นว่าคนไทยคนหนึ่งที่เขาไปเที่ยวลาวด้วยความปรารถนาดีนะแล้วตั้งใจโพสต์เพื่อกึ่งๆชวนเที่ยวลาว ต้องมาโดนกลุ่มคนลาวด่าในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง กับแค่ประโยคที่ว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย มันน่าด่าตรงไหนเนี่ยมันมีส่วนไหนที่สามารถด่าได้หรอจริงๆแล้วเนี่ยก็งงนะ ไอ้วลีที่ว่าก็แค่ปากซอยเนี่ยมันก็มีทั่วไปนะครับแม้แต่ในลาวเองเขาก็ยังมีเหมือนกันนะแต่เขาจะเรียกว่าใกล้แค่เพียงปากอ่อมหรือปากห้อมเนี่ยแหละก็ความหมายเดียวกันนะทีนี้ก็ทำให้น่าสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว อคติของคนลาวนี่อาจจะมากกว่าที่เราคิดนะแม้แต่ประโยคธรรมดาธรรมดาเขาก็ยังไปตีความให้เป็นอะไรที่มันเลวร้ายได้จนล่าสุดปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่ายังไม่จบครับก็แล้วแต่เขาอะนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ